เครื่อง
อัดแล้ว เปิดจังหวะนี้ท่าเลย เออ ให้บักเตยไปลง YouTube
บ่ต้องเบิ่งหน้าว่าสิ
เออ
สำหรับ
บ่ต้องเบิ่งหน้าเอาเอาหน้าอยู่เว้ย
อาจารย์อาจารย์นักดนตรีนะครับ อาจารย์นนท์ครับอาจารย์นักดนตรี
เอาแค่เห็น
ท้องกูแห้งเลย
<laughs>
มาชมโชว์วงของทีมงานพระเอกใหญ่
ถ่ายมือถ่ายมือถ่ายมือ
เออ ถ่ายมือเว้ยให้เห็นท้องบ่ดีกว่าบ่
ว่าไดว่าไดผู้จ้าง
ท่านจะได้พบกับ
ตักเข้าตักเข้า
เครื่องเสียงดี เวทีลอย คนไม้หลอกครับผม
ซ้ำนี่เอา ไฟไฟนั่นหน้าเฮ้ย
สีเขียวออกบ่
ปิดไว้เนี่ย
เชอะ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  ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่เอาของเราไปฟัง เชอะเชอะ ขอเสียงอาจารย์ต้อยนะครับ
ครับ
เออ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  เชอะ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 เออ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 
ไอ้ ภาพภาพในหน้าจอนี่เห็นเบิดเลย
เชอะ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 เออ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  ขอเสียงตบมือให้อาจารย์นักดนตรีนะครับผม อาจารย์นุ่นครับ สำหรับมือกลองกับอาจารย์ต่อยนะครับเนาะ เราบวชจนเราบวชสามปีแล้วก็ได้เป็นอาจารย์ นะครับ ของลอยนะ อ๋ออันนี้ผมแบบเป็น คนธรรมดานะครับ นี่คือจารย์ต่อยนะครับ เนาะ
อาจารย์อาจารย์นักร้องไง
ขอขอบคุณหลายๆครับเจ้าภาพที่มาจ้างเราเนาะ
หน้าแดงจริงๆ เบิ่งลีกอย่าบังเล่น
จานเตยครับมือไฟ
กาย
อ้าวอาจารย์นักดนตรีเฮายาวเนาะ ยาวกันเนาะพี่น้องเขาเนาะ โยโยโยเฮ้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 
กายกล้องนี่มีแนวหมุนแน่งวะ โอ้ยมาล่ำมือนี่ฟ้อนดีแฮงครับ มือกีตาร์เฮาก็สุดยอดครับ ยอดสุดคือ
มือกีตาร์อยู่ไหนครับมีคีย์บอร์ดตัวเดียวเลยครับ
มือกีตาร์ สงสัย หัวเทียนบอดครับ
เยอะเยอะ
โอ้กีตาร์มาแล้ว อาจารย์เพิ่นนี่ได้ทั้งกีตาร์ทั้งคีย์บอร์ดล่ะครับ เบิ่งมือเบิ่งมือ
สำหรับจานต่อยเฮาโอคักกันเนาะวันนี้เนาะ
เนี่ย เนี่ย
ขอเสียงหนะครับพี่น้อง
<laughs> ไม่โดนปาก เบิ่งอย่ามาบัง เดี๋ยวเขาสิ นี่มันสัตว์แห้งเลย พ่อมึงเบิ่งดีๆสัตว์แห้ง นี่มันสัตว์แห้ง โอ้ลายตา ลายตาไง
สี่เลย
โอ้ มือเป็นสอดๆกันอยู่ เร็วเติบโยนี่ กล้องจนไปบ่ทันเลย
เอ๊ะด้วย ลงลง
เออ ขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมือกล่องเข้าจากต่อ